ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น Mi Robot Vacuum Mop Essential ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 2 in 1 เลยนะคะ สามารถดูดฝุ่นได้แล้วก็ถูพื้นได้ไปในตัว เดี๋ยววันนี้จะมา unbox ให้ดูนะคะ ส่วนรายละเอียดราคาโปรโมชั่นเนี่ย เดี๋ยวทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้แล้วสามารถไป search หาดูได้นะคะป่ะ เริ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะคะ
ตืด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 
นี่ กล่องก็แพ็กเกจก็ค่อนข้างแพ็คมาดีนะคะ เรียบร้อยอยู่ กล่องก็ไม่บุบอะไรค่ะ ไม่มีรอยบุบรอยยับอะไร ส่งมาแบบว่างานเนี้ยบอยู่นะคะ นี่ อึ๊บ หนัก <laughs> หนักมากทุกคน ขออนุญาต แทนแทน โอ้ย <laughs> ไม่มีแรงยกเดี๋ยว เห็นปะเห็นนะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะ เราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะจ๊ะ
แกะไม่ออก มันต้องแกะตรงไหนอีกปะ
แทน นี่ค่ะ อึ๊บ กล่องใหญ่มากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Mi Robot Essential Mop นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวชาร์จนะคะ ตัวที่ตัว robot จะมาชาร์จตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์เสียบกับอันนี้ เก็บไปก่อน ใส่ไม่ลง และอันนี้ก็จะเป็นตัว mop ที่ถูพื้นนี่นะคะ เป็นแผ่นผ้าที่ใส่เอาไว้ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือต่างๆนะคะ เข้าใจว่าจะไม่มีภาษาไทย จะมีเป็นภาษา อังกฤษ แล้วก็ภาษาอื่นๆต่างๆมากมาย เมื่อกี้เห็นมีตัวหวี อันนี้ค่ะ ในนี้ก็จะมีเหมือนเป็นแบบแปรงทำความสะอาดด้วยนะคะ ที่สามารถแบบ ดึงออกมาแล้วมาปัดกวาดเช็ดถูอะไรอย่างนี้ได้นะคะ นี่จะเป็นตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าใน เครื่องดูดฝุ่นเขามีแบตมาให้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองแกะ แกะก่อนนะคะ แกะมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นด้านหลัง ของเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ล้อ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวดูดแล้วก็เป็นแปรงนะคะ อันนี้ก็คือจะแปรงเป็นแปรง2อัน ปุ๊บ อันนี้ จะเป็น อ๋อ อันนี้เขาต้องดึงออกก่อนเนาะ ก็คือก่อนอื่นก่อนใช้งานเราก็ต้องดึงแถบโฟมออกก่อนนะคะ เหมือนเขาล็อกเอาไว้อยู่ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเปิดยังไงวะ เป็นตัวที่ใส่น้ำแล้วก็ตัวเก็บฝุ่นนะคะ น่าจะกดตรงนี้ นี่ ตัวนี้ ก็คือสามารถใส่น้ำเข้าไปนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เราใส่น้ำเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น กล่องที่เก็บฝุ่นนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแผ่นกรองฝุ่น ใส่เข้าไปก่อนฟึบ หลักๆเลยมันก็มีประมาณนี้เนาะ อันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็เราก็ใส่อันนี้เข้าไปค่ะ เป็นตัว mop ทำความสะอาด นี่ใส่เข้าไปแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ เอามาตั้งไว้ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยค่ะ เขาบอกให้กดเอาไว้3วิ
Turning on.
แน่ มีการพูดด้วยนะคะพอเปิดแล้ว เราจะเชื่อมต่อ เจ้า เครื่องดูดฝุ่นxiaomiกับ แอปนี้นะคะ แอปมี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ กดเข้าไป นี่ เดี๋ยวเชื่อมต่อก่อน กดเพิ่มอุปกรณ์นะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นหน้า Product ทั้งหมดของ Xiaomi ที่สามารถ ต่อกับแอปนี้ได้นะคะ เราก็จะเลือกรุ่น ไปนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Mi Vacuum Essential Mop นะจ๊ะ พอเราต่อ Wi-Fi กับเครื่องแล้วนะคะ เราก็เอามา Connect กับอันนี้ค่ะ Mi Jia Vacuum อันนี้ เดี๋ยวนะ แล้วเราก็เลือก Wi-Fi นี่นะคะ พอเรา Connect กับ Wi-Fi กับแอปกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วนะคะ มันก็จะมีให้เราใส่ค่ะว่า เครื่องดูดฝุ่นชื่ออะไร เราจะสามารถตั้งชื่อเครื่องดูดฝุ่นได้นะคะ แล้วก็ห้องที่เราต้องการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไป เราจะตั้งว่าอย่างนี้ มีดูดฝุ่นแล้วก็เลือกเป็นห้องนอน แล้วก็กด ตกลง ตกลงคืออันนี้ปะ อันนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอา แกะแท้งน้ำมาใส่น้ำแล้วลองให้นางถูพื้นดูนะคะ นี่จ้ะแกะตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็เปิดอันนี้ออกมา
2-in-1 dust compartment with water tank has been removed.
นี่นางรู้ด้วยนะคะว่าเราแกะแท้งน้ำออกมา อันนี้เราใส่น้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กลับเข้าไปฟึบ
2-in-1 dust compartment with water tank has been installed.
นางรู้เรื่องแล้วว่าเราใส่น้ำเข้าไปแล้ว แล้วก็ปิดนะคะ สั่งโดยมือถือนะคะ ให้เริ่มทำความสะอาดห้องนี้นะคะ ด้วยการกดปุ่มนี้จ้า อันนี้นะคะ ปุ่มเริ่ม
Clean up all is starting.
นี่ เราสามารถปรับความแรงของเครื่องดูดฝุ่นได้นะคะ ก็จะมีแบบเป็นเสียงเงียบ ปานกลางแล้วก็แบบว่าขั้นสูงสุดนะคะ นี่เลยก็จะมีให้เราเลือกเราสามารถเลือกได้ค่ะ แล้วก็มีแบบว่าพลังดูดนะคะ พลังดูดตามปานกลางแล้วก็แรงที่สุดนะคะ จะมี3ระดับให้เลือกนะคะ แล้วก็สามารถเลือกคำสั่งได้นะคะ นี่นะคะ ระหว่างที่น้องเขาดูดฝุ่นอยู่นะคะ ในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแผนที่นะคะว่าน้องเดินไปดูดตรงไหนแล้วนะคะ ตรงขาวๆนี้นะคะ จุดๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัวMi Robot และตรงสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แท่นชาร์จนะคะ ก็แล้วข้างบนด้านบนนะคะ ก็จะมีแจ้งบอกว่าดูดไปเท่าไหร่แล้วปริมาณเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะก็คือจะดูดไป 7.34 ตารางเมตรนะคะ แล้วขวามือก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะคะ แล้วตรงนี้ปุ่มข้างล่างนี้นะคะ ก็คือจะมี สามารถเรียกกลับ ให้น้องกลับมาแท่นชาร์จได้หรือว่ากดให้หยุดชั่วคราวได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เบอร์เดย์ได้ลองใช้ Mi Robot Vacuum Mop Essential ไปแล้วนะคะ ใช้มาประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ ก็ น้องก็ใช้งานได้ดีนะคะ ดูดฝุ่นค่อนข้างสะอาดถูพื้นได้ดีมาก คือตอนแรกไม่ได้ตั้งความหวังการถูพื้นของน้องเลยนะคะ ก็คือน้องก็ถูพื้นดีพื้นสะอาดพื้นแบบคือรู้อะค่ะว่านางได้ถูไปแล้ว คือมีการ พื้นก็จะมีเปียกน้ำแบบสะอาดขึ้นนะคะ ก็คือไม่ได้แบบแห้งๆเหมือนไม่ได้ถูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้ามี 10 ดาวไม่ได้ให้ 8 ดาวละกัน ข้อสังเกตนิดนึงก็คือน้องก็จะ มีลวนๆบ้างตอนที่เดินชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องก็แบบมีเดินชนบ้างนิดๆหน่อยๆ หรือว่าอะไรที่มันแบบวางอยู่กับพื้นเช่นตาชั่งน้ำหนักของ xiaomi นะคะ คือจะเป็นสีขาวก็บางๆ น้องก็จะไม่เห็นน้องก็จะไม่หลบ น้องก็จะปีนขึ้นไปอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ มีเล็กๆน้อยๆที่เป็นปัญหาบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็รวมๆแล้วนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการทำความสะอาดถูพื้นดูดฝุ่นอะไรเลยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้ Birthday ไปรีวิวอะไรอีก รีวิวสินค้าอะไรอีก สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย